จังหวัดอุบลราชธานี ความเดือดร้อนของชาวบ้านเทศบาลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ไฟฟ้าที่ไม่เสถียร อันเกิดจากสาเหตุที่เกิดไฟดับบ่อยครั้ง ในช่วงฝนตกทำให้เกิดไฟฟ้ากระแสตกบ้าง ดับบ้าง เป็นบ่อยครั้งจนชาวบ้านต้องออกมาร้องต่อทีมงานข่าว พี พี News Thailand ทีมข่าวได้ตรวจสอบพบว่าเป็นเรื่องจริงตามที่ชาวบ้านได้ร้องมา ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นทุกครั้งสร้างความเสียหายต่อการดำเนินการต่างๆของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทางด้านผู้ประกอบการอย่างร้านค้า โรงงานทำผลิตลูกชิ้น หรือโกดังผลไม้ หรือสถานประกอบการแม้แต่อู่ซ่อมรถต่างๆ ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง จึงขอวอนให้ทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพิบูลมังสาหาร หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต หรือแม้แต่กระทั่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ช่วยลงมาตรวจสอบด้วยสาเหตุที่เกิดขึ้นไฟดับบ่อยครั้ง เกิดจากสาเหตุใด ชาวบ้านฝากถามถึงสาเหตุที่เกิดกระแสไฟฟ้าดับบ่อยครั้ง จนดูเป็นเรื่องปกติทั่วไป เรื่องไฟฟ้าที่ดับบ่อย ชาวบ้านเคยร้องไปทางสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วหลายครั้ง จนสสเองได้หารือหาทางแก้ไขที่รัฐสภามาแล้ว เพื่อให้บรรเทาความทุกข์กับพี่น้องประชาชน แต่จนถึงปัจจุบันนี้ทางการไฟฟ้ายังไม่มีการแก้ไขให้กับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่อย่างใด ยิ่งเพิ่มหรือทวีความเดือดร้อนยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงเวลานี้ เพราะทางการไฟฟ้าไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใด และยังไม่เคยลงมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ พี พี News Thailand จึงขอเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ในการดำเนินการประสานต่อองค์กร หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไป ทั้งนี้อยากให้ทางการไฟฟ้าลงมาตรวจสอบ แก้ไขบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้กับประชาชนและชาวบ้านเสียก่อน เพราะพวกเขาใช้ไฟฟ้าเองทุกครัวเรือน พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าฟรี พวกเขาจ่ายค่าไฟทุกเดือน ทางไฟฟ้าในฐานะผู้ให้บริการ พวกท่านควรให้ความสำคัญต่อผู้บริโภคอย่างแท้จริง เสมือนผู้บริโภคในพื้นที่อื่นที่เท่าเทียมเช่นกัน ในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็หวังอย่างยิ่งว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อย่านิ่งดูดายภายใต้ความเดือดร้อนของชาวบ้านและประชาชนของท่าน ขอให้ท่านได้ลงมาตรวจสอบ เพื่อให้ประชาชนอย่างเร่งด่วน เพราะชาวบ้านเดือดร้อน ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน